สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆทุกท่านกันเหมือนเช่นเคยเลยนะครับผมวันนี้นะครับเรากลับมาพบกันอีกแล้วนะครับผมพบกันในทางช่องวัตถุมงคลหนึ่งหกแปดนะครับผมและวันนี้นะครับผมเราอยู่กันใน อี พี ที่สามร้อยห้าสิบแปดกันแล้วนะครับพี่ๆ
ก็ถ้าหากพี่ๆท่านใดนะครับผมเพิ่งเคยผ่านเข้ามารับชมทางช่องของผมกันเป็นครั้งแรกนะครับผมก่อนอื่นเลยนะครับผมอย่าลืมกดปุ่มถูกใจนะครับผมคลิปวิดีโอนี้นะครับผมแล้วก็อย่าลืมกดปุ่มติดตามไว้ให้ทางช่องของผมด้วยนะครับผมและที่สำคัญเลยนะครับผมอย่าลืมกดปุ่มกระดิ่งข้างๆปุ่มติดตามไว้กันด้วยนะครับพี่ๆเพื่อที่ว่าเวลาผมได้ลงคลิปวิดีโอแบ่งปันพระบ้านเครื่องรางของเก่าเก็บสะสมดีๆแบบนี้นะครับผมจะได้แจ้งเตือนไปยังพี่ๆเป็นท่านแรกๆเลยนะครับแล้วสำหรับพี่ๆท่านใดนะครับผมที่ดูแล้วชอบใจนะครับผมดูแล้วถูกใจสนใจนะครับผมอยากที่จะเช่าบูชาพระเครื่องนะครับผมรายการไหนนะครับสามารถติดต่อสอบถามนะครับผมเข้ามากันได้ที่ ไลน์ แอดตรงด้านบนนี้เลยนะครับผม แอท หนึ่งเจ็ดสี่ โอ ไอ พี ที คิว นะครับผมเบอร์โทรนะครับผมก็ศูนย์เก้าศูนย์นะครับผมสามสองห้า หนึ่งศูนย์เก้าหกนะครับพี่ๆสามารถใช้โทรติดต่อสอบถามเข้ามากันได้ตลอดเลยนะครับผมไม่ต้องเกรงใจนะครับกติกาของทางช่องนะครับผมก็ง่ายๆเหมือนเดิมในทุกๆ อี พี นะครับผมเพียงแค่ดูให้ชอบดูให้ถูกใจนะครับผมแล้วถ้าสนใจหมายเลขไหนก็ให้จดเป็นหมายเลของค์พระองค์นั้นๆไว้ได้เลยนะครับพี่ๆซึ่งนะครับผมก็จะเรียงให้ตั้งแต่หมายเลขที่หนึ่งนะครับผมตรงด้านบนนี้นะครับผมไปจนถึงหมายเลขสุดท้ายคือหมายเลขที่ยี่สิบสี่นะครับผมตรงด้านล่างนี้เลยนะครับหลังจากที่จดเป็นหมายเลของค์พระเรียบร้อยแล้วนะครับผมอย่าลืมสังเกตดูตรงชื่อคลิปวิดีโอกันด้วยนะครับพี่ๆตรงส่วนนั้นนะครับผมจะมีหมายเลข อี พี นะครับผมเขียนกำกับบอกอยู่นะครับเพียงเท่านี้พี่ๆก็สามารถพิมพ์ไลน์มาบอกผมนะครับผมหรือว่าจะโทรมาบอกผมก็ได้นะครับแล้วก็แจ้งว่าสนใจอยากที่จะเช่าบูชาพระเครื่องหมายเลขที่เท่าไหร่นะครับผมใน อี พี ไหนนะครับผมก็จะขอทราบชื่อที่อยู่แล้วก็เบอร์โทรนะครับผมแล้วก็จะจัดส่งให้ภายในวันนั้นเลยนะครับแต่ละรายการนะครับผมจัดส่งให้ฟรีนะครับผมมีปลายทางนะครับไม่บวกเพิ่มแต่อย่างใดนะครับผมพระทุกองค์ก็สวยตรงตามในคลิปวิดีโอที่พี่ๆได้รับชมกันอยู่นี้อย่างแน่นอนเลยนะครับก็เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับผมเรามาเริ่มกันที่รายการหมายเลขที่หนึ่งกันใน อี พี นี้กันเลยนะครับพี่ๆสำหรับหมายเลขหนึ่งนี้นะครับผมจะเป็นพระสมเด็จนะครับพี่ๆเนี่ยนะครับองค์นี้นะครับผมมาพร้อมกับการ์ดประกาศนียบัตรแบบนี้เลยนะครับผมสำหรับพระสมเด็จนะครับผมวัดระฆังพิมพ์ใหญ่นะครับผมนี่นะครับวัดระฆังโฆสิตารามนะครับผมมาพร้อมกับการ์ดประกาศนียบัตรแบบนี้เลยนะครับผมสำหรับหมายเลขนี้นะครับผมเดี๋ยวผมขออนุญาตนะครับผมนำองค์พระลงกล้องให้พี่ๆได้ดูได้ชมกันนะครับผมสำหรับหมายเลขนี้นะครับนี่นะครับ พระสมเด็จวัดระฆังพิมพ์ใหญ่นะครับผมหมายเลขหนึ่งนะครับเปิดแบ่งปันให้ในราคาแปดร้อยบาทเท่านั้นนะครับผมรายการนี้นะครับแบ่งปันให้ในราคาแปดร้อยบาทเท่านั้นนะครับผมหมายเลขนี้นะครับผม ดูนะครับผมดูผิวกันชัดๆเลยนะครับ เนื้อหามวลสารนะครับพี่ๆสำหรับพระสมเด็จนะครับ วัดระฆังพิมพ์ใหญ่นะครับผมองค์นี้นะครับ ลองดูลองชมกันได้เลยนะครับพี่ๆหมายเลขนี้นะครับผมเป็นหมายเลขที่หนึ่งนะครับผม สวยตรงตามในคลิปนี้เลยนะครับท่านใดสนใจหมายเลขไหนนะครับผมหรือว่าสนใจ รายการไหนนะครับผมติดต่อสอบถามนะครับเข้ามาพูดคุยกันได้ตลอดเลยนะครับพี่ๆไม่ต้องเกรงใจนะครับผม นี่นะครับ รูปภาพก็มีให้รับชมนะครับ แบ่งปันให้ในราคาแปดร้อยบาทนะครับผมถัดมาครับผมจะเป็นเหรียญหลวงพ่อเงินนะครับผมดอนยายหอมนะครับ เป็นรุ่นสุดท้ายนะครับพี่ๆหลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอมรุ่นสุดท้ายหมายเลขที่สองนะครับรายการนี้นะครับผมขออนุญาตนะครับผมเปิดแบ่งปันให้ในราคานะครับสี่ร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นนะครับผมองค์นี้นะครับ สี่ร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นนะครับผมเนี่ยนะครับสำหรับเหรียญหลวงพ่อเงินนะครับผมวัดดอนยายหอมนะครับ หมายเลขที่สองนะครับผม นี่นะครับ ลองดูลองชมกันได้นะครับผมผิวสวยๆเดิมๆแบบนี้นะครับ นี่นะครับผม รุ่นสุดท้ายนะครับพี่ๆหลวงพ่อเงินนะครับปีสองห้าหนึ่งแปดนะครับผมนี่นะครับ สวยงดงามแบบนี้เลยนะครับผมลองดูลองชมกันได้ครับ ถูกใจองค์ไหนถูกใจหมายเลขไหนนะครับผมสอบถามเข้ามากันได้เลยนะครับผมไม่ต้องเกรงใจนะครับรูปภาพเพิ่มเติมก็มีให้รับชมนะครับผมทุกรายการนะครับผมหมายเลขถัดมาครับผมเป็นหมายเลขสามนะครับรายการนี้จะเป็นปิดตานะครับผมหลวงปู่โต๊ะนะครับผมเป็นเนื้อผงใบลานนะครับพิมพ์จัมโบ้หนึ่งเนื้อผงใบลานองค์นี้นะครับผมเปิดแบ่งปันให้ในราคานะครับผมสี่ร้อยบาทนะครับผมหมายเลขนี้นะครับผมหมายเลขสามนะครับอยู่ในเลี่ยมเก่าๆแบบนี้เลยนะครับผมเปิดแบ่งปันให้ในราคานะครับสี่ร้อยบาทเท่านั้นนะครับพี่ๆนี่นะครับลองดูผิวกันได้นะครับผมฝังตะกรุดสองดอกนะครับผม สวยงดงามแบบนี้เลยนะครับผมสำหรับปิดตานะครับหลวงปู่โต๊ะนะครับผมวัดประดู่ฉิมพลีนะครับผม สวยงดงามแบบนี้เลยนะครับพี่ๆแบ่งปันนะครับให้ในราคาสี่ร้อยบาทเท่านั้นนะครับผม สำหรับปิดตานะครับผมพิมพ์จัมโบ้หนึ่งนะครับหลวงปู่โต๊ะนะครับผมวัดประดู่ฉิมพลีนะครับผมรายการนี้เลยนะครับพี่ๆถัดมาครับผมเป็นหมายเลขที่สี่นะครับผมองค์นี้จะเป็นหลวงพ่อทวดนะครับผมเนื้อว่านนะครับพี่ๆวัดช้างให้นะครับผมหมายเลขนี้เปิดแบ่งปันให้ในราคานะครับผมห้าร้อยห้าสิบบาทนะครับผมสำหรับหลวงพ่อทวดเนื้อว่านองค์นี้นะครับ นี่นะครับห้าร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นนะครับผม สวยงดงามแบบนี้เลยนะครับพี่ๆองค์นี้นะครับผม สำหรับหลวงพ่อทวดเนื้อว่านนะครับผมวัดช้างให้จังหวัดปัตตานีนะครับ ผิวเดิมๆแบบนี้เลยนะครับผม นี่นะครับ เปิดแบ่งปันให้ในราคานะครับพี่ๆเนี่ยนะครับผม ห้าร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นนะครับผมหมายเลขนี้นะครับถัดมานะครับผมจะเป็นเหมือนจะเป็นลูกสะกดหรือว่าเป็นลูกอมนี่นะครับ ถ้าเขย่าแล้วเหมือนจะมีเป็นประหลอดอยู่ด้านในด้วยนะครับพี่ๆเหมือนจะเป็นน้ำอยู่ด้านในนะครับ น่าจะเป็นของหลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่านะครับผมหมายเลขนี้นะครับแบ่งปันให้ในราคาห้าร้อยบาทนะครับผมหมายเลขนี้นะครับผม นี่นะครับอยู่ในเลี่ยมแบบนี้เลยนะครับพี่ๆ เป็นเลี่ยมเหมือนคล้ายๆเลี่ยมนาคเลยนะครับผมมีรอยจานรอบแบบนี้เลยนะครับห้าร้อยบาทเท่านั้นนะครับผมหมายเลขนี้นะครับ ลองดูลองชมกันได้ครับผมสำหรับหมายเลขที่ห้านี้นะครับผมถัดมานะครับผมเป็นหมายเลขที่หกนะครับรายการนี้จะเป็นเหรียญคอน้ำเต้านะครับผมเนื้อโลหะผสมนะครับเป็นหล่อโบราณนะครับผมเหรียญคอน้ำเต้ารายการนี้นะครับ เป็นของหลวงพ่อน้อยนะครับผมวัดธรรมศาลานะครับจังหวัดนครปฐมนะครับ รายการนี้แบ่งปันให้ในราคาแปดร้อยบาทนะครับผมแบ่งปันให้พร้อมกับการประกาศนียบัตรเลยนะครับผมแปดร้อยบาทเท่านั้นนะครับผมนี่นะครับสำหรับหมายเลขที่หกนี้นะครับพี่ๆนี่นะครับ ผิวสวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับผมลองดูลองชมกันได้ครับผมรายการหมายเลขที่หกนะครับแปดร้อยบาทเท่านั้นนะครับผมแปดร้อยบาทนะครับ ส่งให้ฟรีนะครับผมมีปลายทางนะครับพี่ๆ ดูแล้วชอบใจหมายเลขไหนหรือว่าสนใจรายการไหนนะครับติดต่อสอบถามนะครับผมเข้ามาพูดคุยกันได้เลยนะครับผม รายการนี้เป็นหมายเลขที่หกแล้วนะครับผม ถัดมานะครับผมเป็นหมายเลขที่เจ็ดครับเป็นเหรียญหลวงพ่อกลั่นนะครับพี่ๆปีสองสี่หกเก้านะครับผมรายการนี้เปิดแบ่งปันให้ในราคาห้าร้อยบาทนะครับหมายเลขเจ็ดนี้นะครับผมห้าร้อยบาทเท่านั้นนะครับผมสำหรับเหรียญนะครับผมหลวงพ่อกลั่นวัดพญาตการามนะครับผมหมายเลขที่เจ็ดนี้นะครับผม นี่นะครับ แบ่งปันให้ในราคานะครับผมห้าร้อยบาทเท่านั้นนะครับ ผิวเดิมๆแบบนี้เลยนะครับผมเป็นปีพศสองสี่หกเก้านะครับพี่ๆ นี่นะครับมีหูห่วงเดิมด้วยนะครับผม ผิวสวยสดงดงามแบบนี้นะครับผมรายการนี้นะครับ ห้าร้อยบาทเท่านั้นนะครับผมสำหรับ เหรียญหลวงพ่อกลั่นนะครับผมวัดพญาคารามนะครับ นี่นะครับ ลองดูให้ชอบนะครับผมลองดูให้ถูกใจนะครับ สนใจหมายเลขไหนสนใจรายการไหนนะครับ สามารถทักเข้ามาพูดคุยนะครับผมโทรเข้ามาสอบถามกันได้เลยนะครับผม ถัดมานะครับผมเป็นหมายเลขที่แปดนะครับอันนี้จะเป็นแหวกม่านพ่อกวยนะครับพี่ๆหมายเลขแปดนี้นะครับผม ห้าร้อยบาทนะครับผมสำหรับพระแหวกม่านพ่อกวยนะครับผมห้าร้อยบาทนะครับด้านหลังมีเป็นประทับตรานะครับผม วัดโคสิตารามด้วยนะครับพี่ๆเนี่ยนะครับ เนื้อองค์นี้จะออกเป็นสีเขียวๆนะครับผม นี่นะครับผิวสวยๆแบบนี้เลยนะครับผมห้าร้อยบาทเท่านั้นนะครับผมหมายเลขนี้นะครับผมเป็นหมายเลขที่แปดแล้วนะครับผม มีประทับตราด้านหลังด้วยนะครับพี่ๆผิวเดิมๆนะครับ ห้าร้อยบาทเท่านั้นนะครับผมรายการนี้นะครับถัดมาครับผมเป็นพระผงประจำวันเกิดนะครับผมรูปใบโพนะครับผมหลวงปู่โต๊ะนะครับรายการนี้หกร้อยบาทนะครับผม หกร้อยบาทเท่านั้นนะครับผมสำหรับพระผงประจำวันเกิดนะครับผมเนื้อผงเกสรนะครับ หลวงปู่โต๊ะนะครับผมหมายเลขที่เก้านี้นะครับผม นี่นะครับ สวยๆเดิมๆนะครับผมด้านหลังก็จะเป็นหลังยันตรีนะครับ ลองดูลองชมกันได้เลยนะครับพี่ๆรายการนี้นะครับผม สวยงดงามนะครับ แบ่งปันให้ในราคานะครับผม หกร้อยบาทนะครับถัดมาครับผมเป็นหมายเลขที่สิบแล้วนะครับผมรายการนี้นะครับ หมายเลขนี้เป็นสมเด็จปกโพนะครับผมกูโตะนะครับองค์นี้สี่ร้อยบาทนะครับผมสี่ร้อยบาทเท่านั้นนะครับผมสำหรับสมเด็จปกโพนะครับผมหลวงปู่โตะนะครับผมวัดประดู่ฉิมพลีนะครับ หมายเลขนี้นะครับผมเป็นหมายเลขที่สิบแล้วนะครับพี่ๆนี่นะครับวัดประดู่ฉิมพลีนะครับผมสมเด็จปกโพนะครับ เนื้อเหมือนจะเป็นเนื้อเกสรนะครับพี่ๆองค์นี้นะครับ รายการที่สิบนี้นะครับผมลองดูผิวกันชัดๆเลยนะครับผม สี่ร้อยบาทนะครับผมหมายเลขนี้นะครับถัดมาครับผมจะเป็นพระศิวลีนะครับผมเนื้อเกสรนะครับสำหรับอุโตะนะครับผมหลังยันนะนะครับผมพระศิวลีหลังยันนะองค์นี้นะครับสามร้อยบาทนะครับผม หมายเลขสิบเอ็ดนี้นะครับผมสามร้อยบาทเท่านั้นนะครับผม นี่นะครับ ลองดูลองชมกันได้เลยนะครับผมผิวสวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับผม สำหรับพระศิวลีนะครับผมหลังยันนะนะครับ หลวงปู่โต๊ะนะครับผมวัดประดู่ชิมพลีนะครับ สามร้อยบาทเท่านั้นนะครับพี่ๆองค์นี้นะครับผมสวยงดงามครับ ถัดมาครับผมเป็นหมายเลขที่สิบสองแล้วนะครับผมรายการนี้จะเป็นเหรียญรุ่นแรกนะครับผมหลวงพ่อกวยนะครับ นี่นะครับ อยู่ในเลี่ยมสามห่วงแบบนี้นะครับผม รายการนี้นะครับผมเปิดแบ่งปันให้ในราคาหกร้อยห้าสิบบาทนะครับสำหรับเหรียญกลมรุ่นแรกนะครับผมหลวงพ่อกวยนะครับชุตินาทาโรนะครับผมหมายเลขที่ สิบสองนี้นะครับผมนี่นะครับมีรอยจานแบบนี้เลยนะครับผม หกร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นนะครับผม หกร้อยห้าสิบบาทนะครับ สวยงดงามแบบนี้เลยนะครับพี่ๆองค์นี้นะครับผม นี่นะครับ ลองดูลองชมกันได้ครับผมผิวสวยตรงตามในคลิปนี้เลยนะครับ หมายเลขนี้นะครับผมเป็นหมายเลขที่สิบสองแล้วนะครับผม นี่นะครับ เปิดแบ่งปันให้ในราคาหกร้อยห้าสิบครับอยู่ในเลี่ยมสามห่วงสวยๆเลยนะครับถัดมาครับผมเป็นหมายเลขสิบสามนะครับผมอันนี้มาพร้อมกล่องแบบนี้เลยนะครับผมเป็นเหรียญกลมรุ่นแรกเหมือนกันนะครับผมแต่จะเป็นคนละเนื้อกันเนาะครับเนาะรายการนี้แบ่งปันให้ในราคาห้าร้อยบาทนะครับสำหรับหมายเลขที่สิบสามนี้นะครับผมเหรียญหลวงพ่อกวยนะครับพี่ๆเนี่ยนะครับมีรอยจานมือด้วยนะครับผมห้าร้อยบาทเท่านั้นนะครับผมสำหรับรายการหมายเลขที่สิบสามนี้นะครับ ขออนุญาตนะครับผมลงกล้องให้พี่ๆได้ดูได้ชมกันนะครับผม นี่นะครับ สวยงดงามแบบนี้เลยนะครับพี่ๆสำหรับเหรียญกลมนะครับผมหลวงพ่อกวยนะครับ วัดโคสิตารามนะครับผม ดูให้ชอบนะครับพี่ๆดูให้ถูกใจนะครับผม สนใจหมายเลขไหนนะครับผมสนใจรายการไหนนะครับ ติดต่อสอบถามนะครับผมเข้ามาพูดคุยกันได้นะครับผม นี่นะครับ รายการนี้เป็นหมายเลขที่ สิบสาม นะครับผมรายการที่ สิบสาม นะครับห้าร้อยบาทเท่านั้นนะครับผมรายการนี้นะครับ ผิวสวยๆแบบนี้นะครับผมไม่ควรพลาดนะครับผมถัดมาครับผมหมายเลขสิบสี่นะครับผมรายการนี้จะเป็นนะครับชุดกรรมการนะครับพี่ๆสององค์แบบนี้นะครับผมในชุดนี้ก็จะมีเป็นนะครับ พระปิดตาจัมโบ้สองแล้วก็จะเป็นสมเด็จปกโพนะครับผมสองรายการนี้นะครับหกร้อยบาทนะครับผมหกร้อยบาทเท่านั้นนะครับผมสำหรับหมายเลขที่สิบสี่นะครับขออนุญาตนะครับผมนำองค์พระออกมาให้พี่ๆนะครับผมได้ดูได้ชมกันนะครับ จะเป็นเนื้อแช่น้ำมนต์ทั้งสององค์เลยนะครับพี่ๆสำหรับรายการที่สิบสี่นี้นะครับผม นี่นะครับ เนื้อแช่น้ำมนต์นะครับผมผิวสวยๆแบบนี้เลยนะครับผม ลองดูลองชมกันได้ครับผมผิวสวยมากนะครับพี่ๆองค์นี้นะครับ เปิดแบ่งปันนะครับผมให้ในราคาหกร้อยบาทนะครับผม หกร้อยบาทเท่านั้นนะครับ หลังก็จะเป็นหลังยันดวงใหญ่นะครับผมหรือว่าสุกิติมานั่นเองนะครับผม นี่นะครับ อีกองค์นึงนะครับผมก็จะเป็นสมเด็จปกโพนะครับพี่ๆองค์นี้จะเป็นสมเด็จปกโพนะครับผม นี่นะครับ สวยงดงามครับผมสมเด็จปกโพนะครับ หลวงปู่โต๊ะนะครับพี่ๆสมเด็จปกโพหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพลีนะครับผม ลองดูให้ชอบนะครับผมลองดูให้ถูกใจนะครับ สนใจหมายเลขไหนนะครับผมสนใจรายการไหนพูดคุยกันได้นะครับผม นี่นะครับหกร้อยบาทนะครับผมสำหรับรายการหมายเลขที่สิบสี่นี้นะครับผม ถัดมานะครับผมเป็นหมายเลขที่สิบห้าแล้วนะครับพี่ๆรายการนี้นะครับผมเป็นรายการที่สิบห้านะครับผมก็จะเป็นนะครับเหรียญหลวงพ่อเกษมนะครับผมเขมโกรนะครับผมหมายเลขนี้นะครับเป็นปีพศสองพันห้าร้อยสิบแปดนะครับผมองค์นี้นะครับผมเหมือนจะเป็นเนื้อนวะนะครับผมเปิดแบ่งปันให้พี่ๆ เอฟ ซี นะครับผมในราคานะครับห้าร้อยบาทนะครับพี่ๆสำหรับเหรียญนะครับผมหลวงพ่อเกษมองค์นี้นะครับผมห้าร้อยบาทเท่านั้นนะครับพี่ๆดูผิวนะครับ สวยงดงามมากนะครับผมผิวคมๆแบบนี้เลยนะครับผม ห้าร้อยบาทเท่านั้นนะครับผมสำหรับ เหรียญนะครับผมหลวงพ่อเกษมนะครับ ลองดูให้ชอบลองดูให้ถูกใจกันได้เลยนะครับผม นี่นะครับอันนี้เป็นด้านหลังนะครับ หากยังดูในคลิปไม่ถูกใจหรือว่ายังไงนะครับผมสามารถทักขอดูรูปภาพเพิ่มเติมได้นะครับ มีให้รับชมทุกรายการเลยนะครับพี่ๆอันนี้ผมไม่แน่ใจว่าเป็นเนื้อนวะหรือเปล่านะครับ นี่นะครับ ผิวสวยๆแบบนี้เลยนะครับพี่ๆนี่นะครับ นี่นะครับผมสวยงดงามครับห้าร้อยบาทนะครับผมหมายเลขสิบห้านะครับหมายเลขถัดมาครับผมหมายเลขสิบหกนะครับผมวันนี้แบ่งปันให้คู่กันนะครับคู่นี้นะครับผมก็จะเป็นนะครับเอ่อเป็นพระรอดนะครับผมแล้วก็จะเป็น ชินราชอินโดจีนนะครับพี่ๆแบบนี้เลยนะครับผมหมายเลขนี้นะครับผมคู่นี้นะครับห้าร้อยบาทนะครับผมเดี๋ยวผมขออนุญาตลงกล้องให้ดูที่พระรอดกันก่อนนะครับผมนี่นะครับ หมายเลขนี้นะครับผมหมายเลขสิบหกแล้วนะครับ ห้าร้อยบาทนะครับผมคู่นี้ห้าร้อยบาทเท่านั้นเลยนะครับผม นี่นะครับผิวสวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับ ด้านหลังนะครับผม นี่นะครับ อีกองค์นึงนะครับผมก็จะเป็นชินราชอินโดจีนนะครับพี่ๆขออนุญาตลงกล้องให้พี่ๆได้ดูได้ชมกันนะครับ นี่นะครับ เก่าๆแบบนี้เลยนะครับผมคู่นี้ห้าร้อยเท่านั้นนะครับ แบ่งปันให้เลยนะครับ ถูกใจนะครับผมก็สอบถามมากันได้นะครับพี่ๆหมายเลขนี้นะครับผมหมายเลขที่สิบหกแล้วนะครับ นี่นะครับผม สวยงดงามครับ ใต้ฐานนะครับผมมีต่อโค้ดด้วยนะครับ คู่นี้สององค์ห้าร้อยนะครับถัดมาครับผมจะเป็นขุนแผนหลวงปู่ทิมพิมพ์เล็กนะครับองค์นี้เอาสี่ร้อยห้าสิบแล้วกันนะครับผมหมายเลขสิบเจ็ดนะครับขุนแผนปู่ทิมผงพายกุมารพิมพ์เล็กนะครับสี่ร้อยห้าสิบบาทนะครับผม นี่นะครับดูผิวนะครับ เป็นผงพายกุมารพิมพ์เล็กนะครับผมสี่ร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นเลยนะครับ ลองดูลองชมกันได้เลยนะครับพี่ๆด้านหลังนะครับ ผิวเดิมๆแบบนี้นะครับผม สวยตรงตามในคลิปวิดีโอนี้เลยนะครับ รายการนี้หมายเลขสิบเจ็ดแล้วนะครับพี่ๆถัดมานะครับผมหมายเลขสิบแปดครับผมเป็นพระปิดตากระหนกข้างหลวงปู่โต๊ะนะครับ ฝังตะกรุดสามดอกนะครับพี่ๆองค์นี้นะครับผมเจ็ดร้อยห้าสิบนะครับเจ็ดร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นนะครับผมรายการนี้นะครับ นี่นะครับผม ฝังตะกรุดสามดอกนะครับผมองค์นี้นะครับ ดูให้ชอบนะครับพี่ๆดูให้ถูกใจนะครับผม พระทุกองค์สวยตรงตามในคลิปวิดีโอนะครับที่พี่ๆได้รับชมกันอยู่นี้เลยนะครับ สนใจหมายเลขไหนสนใจรายการไหนนะครับ ติดต่อสอบถามนะครับผมเข้ามากันได้เลยนะครับผม เจ็ดร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นนะครับผมรายการนี้นะครับ ถัดมานะครับผมถัดมาเป็นหมายเลขสิบเก้าแล้วนะครับรายการนี้ก็จะเป็น พระอาจารย์ฟั่นนะครับผมอาจารโรเนื้ออันปาก้านะครับพี่ๆอยู่ในเลี่ยมสามห่วงนะครับเป็นปีสองห้าศูนย์เจ็ดรุ่นแรกนะครับผมหมายเลขนี้นะครับผมแบ่งปันให้ในราคาหกร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นนะครับผม สำหรับเหรียญพระอาจารย์ฟั่นอาจารโรนะครับวัดป่าอุดมสมพรนะครับผมหรือว่าวัดป่าถ้ำขามนั่นเองนะครับผม หมายเลขที่สิบเก้านี้นะครับ เปิดแบ่งปันให้ในราคานะครับพี่ๆหกร้อยห้า เอ่อหกร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นนะครับผม หกร้อยห้าสิบบาทนะครับจัดส่งให้ฟรีนะครับผมมีบริการนะครับเก็บเงินปลายทางนะครับพี่ๆสำหรับเหรียญรุ่นแรกนะครับผมพระอาจารย์ฟั่นเนื้ออันปาก้านะครับปีพศสองพันห้าร้อยเจ็ดนะครับผม สวยงดงามแบบนี้เลยนะครับผมหมายเลขนี้นะครับ รายการที่สิบเก้านี้นะครับผมถัดมานะครับผมเป็นหมายเลขที่ยี่สิบแล้วนะครับผมวันนี้ก็มาพร้อมกับการประกาศนียบัตรเลยนะครับผมสำหรับรายการที่ยี่สิบนี้นะครับจะเป็นหลวงพ่อทวดนะครับผมหลังเตารีดพิมพ์ใหญ่นะครับผมปีพศสองพันห้าร้อยห้าวัดช้างให้จังหวัดปัตตานีนะครับหมายเลขนี้นะครับผมเปิดแบ่งปันให้ในราคาแปดร้อยบาทเท่านั้นนะครับผมรายการหมายเลขที่ยี่สิบนี้นะครับผมแปดร้อยบาทเท่านั้นเลยนะครับขออนุญาตนะครับผมลงกล้องให้พี่ๆได้ดูได้ชมกันนะครับผมสำหรับหลวงพ่อทวดหลังเตารีดพิมพ์ใหญ่นะครับผมองค์นี้นะครับ สวยงดงามแบบนี้นะครับผมราคาแบ่งปันนะครับผมนี่นะครับ แปดร้อยบาทเท่านั้นเลยนะครับพี่ๆองค์นี้นะครับผม ลองดูลองชมกันได้เลยนะครับ สวยงดงามแบบนี้เลยนะครับผมองค์นี้หมายเลขที่ยี่สิบแล้วนะครับผม อี พี นี้มีทั้งหมดยี่สิบสี่รายการนะครับ สนใจหมายเลขไหนนะครับผมถูกใจรายการไหนนะครับติดต่อเข้ามาพูดคุยนะครับผมโทรเข้ามาสอบถามกันได้เลยนะครับผมถัดมานะครับผมหมายเลขที่ยี่สิบเอ็ดนะครับผมจะเป็นพระนอนนะครับพี่ๆเนี่ยนะครับพระปางนอนนะครับผมหมายเลขนี้นะครับผมสามร้อยบาทนะครับ นี่นะครับ สามร้อยบาทเท่านั้นนะครับพี่ๆพระองค์นี้นะครับผม ดูมวลสารนะครับผมเก่าๆแบบนี้เลยนะครับสำหรับหมายเลขนี้นะครับผมหมายเลขที่ยี่สิบเอ็ดแล้วนะครับผม นี่นะครับ ลองดูลองชมกันได้นะครับผมผิวสวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับผมสำหรับหมายเลขนี้นะครับผมพระปางนอนนะครับน่าจะเป็นวัดระฆังนะครับพี่ๆสามร้อยบาทนะครับถัดมาครับผมเป็นพระยอดธงองค์เล็กนะครับผมองค์นี้สี่ร้อยบาทนะครับสำหรับพระยอดธงองค์เล็กนะครับผมนี่นะครับ ดูนะครับผมสี่ร้อยบาทเท่านั้นนะครับผมพระยอดธงองค์นี้นะครับ จัดส่งให้ฟรีนะครับผมมีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับ สำหรับพระยอดธงนะครับผมหมายเลขที่ยี่สิบสองนี้นะครับผมใต้ฐานนะครับพี่ๆดูนะครับ ดูกันชัดๆเลยนะครับผมหมายเลขนี้นะครับ สี่ร้อยบาทเท่านั้นเลยนะครับผมรายการนี้นะครับถัดมาครับผมหมายเลขที่ยี่สิบสามนี้นะครับผมแบ่งปันให้เป็นคู่นะครับจะเป็นเหรียญมนพการนะครับผมหลวงปู่หมุนนะครับแล้วก็จะเป็นเหรียญหลวงปู่ไข่นะครับพี่ๆวัดเชิงเลนนะครับเหรียญมนพการหลวงปู่หมุนหลังหนุมานแปดกรนะครับแล้วก็หลวงปู่ไข่นะครับผมหมายเลขนี้นะครับผมหมายเลขที่สิบสามนะครับแบ่งปันให้ในราคาห้าร้อยบาทนะครับผมคู่นี้นะครับห้าร้อยบาทเท่านั้นนะครับผม มาดูองค์แรกกันก่อนนะครับผมเหรียญมนพการนะครับต่อโค้ดตรงนี้เลยนะครับพี่ๆนี่นะครับ หลวงปู่หมุนที่ตาสี่โรนะครับผม นี่นะครับผม สวยงดงามแบบนี้เลยนะครับพี่ๆหมายเลขนี้นะครับ เป็นรุ่นแรกนะครับผม หลังหนุมานแปดกอนะครับผมเป็นเนื้อทองแดงด้วยนะครับองค์นี้นะครับ สวยงดงามนะครับผม ถัดมานะครับผมก็จะเป็นเหรียญหลวงปู่ไข่วัดเชิงเลนนะครับคู่นี้แบ่งปันให้ในราคาห้าร้อยบาทนะครับผมห้าร้อยบาทเท่านั้นนะครับ มีรอยจานรอบองค์แบบนี้เลยนะครับผมสำหรับเหรียญปูไข่นะครับห่วงเป็นห่วงเชื่อมด้วยนะครับพี่ๆองค์นี้นะครับผม นี่นะครับ สวยงดงามครับผมมีรอยจานแบบนี้เลยนะครับ ลองดูลองชมกันได้ครับผมผิวสวยงดงามครับ นี่นะครับด้านหลังก็มีรอยจานด้วยนะครับผม นี่นะครับ สวยมากครับพี่ๆองค์นี้นะครับเหมือนจะเป็นเนื้อกระไหลทองนะครับผม ถัดมาครับผมหมายเลขสุดท้ายใน อี พี นี้นะครับผมก็จะเป็นรายการที่ยี่สิบสี่นี้นะครับองค์นี้ก็จะเป็นเหรียญเสมาแปดรอบหลวงปู่ทิมอิสริโกนะครับผมมาพร้อมกล่องเดิมแบบนี้นะครับองค์นี้ห้าร้อยบาทเท่านั้นนะครับผมสำหรับเหรียญเสมาแปดรอบรายการที่ยี่สิบสี่นี้นะครับห้าร้อยบาทเท่านั้นนะครับผมขออนุญาตลงกล้องให้พี่ๆได้ดูได้ชมกันนะครับนี่นะครับผม สวยงดงามแบบนี้เลยนะครับผมรายการนี้นะครับ ห้าร้อยบาทเท่านั้นนะครับพี่ๆนี่นะครับ ต่อโค้ดตรงนี้นะครับผม สวยตรงตามในคลิปนี้เลยนะครับ ถูกใจองค์ไหนถูกใจหมายเลขไหนนะครับติดต่อสอบถามเข้ามาพูดคุยกันได้เลยนะครับผมถ้าแบ่งปันให้ได้ก็แบ่งปันให้นะครับผม จะส่งให้ฟรีนะครับผมมีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับ พระทุกองค์นะครับผมเช่าองค์ไหนไปก็จะได้รับพระรายการนั้นอย่างแน่นอนเลยนะครับพี่ๆ นี่นะครับ หมายเลขนี้เป็นหมายเลขที่ยี่สิบสี่ใน อี พี นี้นะครับผม ก็สำหรับพี่ๆท่านใดนะครับผมที่รับชมมาจนถึงท้ายคลิปวิดีโอนี้แล้วนะครับผมถ้าหากว่ายังไม่ได้กดปุ่มถูกใจนะครับหรือว่ากดปุ่มติดตามนะครับผมอย่าลืมกดไว้ให้ทางช่องของกระผมด้วยนะครับผมถ้าหากดูแล้วชอบใจสนใจนะครับผมอยากที่จะเช่าบูชาพระเครื่องนะครับรายการไหนนะครับผมสามารถสอบถามเข้ามากันได้ที่ ไลน์ แอดตรงด้านบนนี้เลยนะครับผม แอท หนึ่งเจ็ดสี่ โอ ไอ พี ที คิว นะครับเบอร์โทรก็ศูนย์เก้าศูนย์นะครับผมสามสองห้า หนึ่งศูนย์เก้าหกนะครับพี่ๆสามารถใช้โทรสอบถามเข้ามากันได้ตลอดเลยนะครับผมไม่ต้องเกรงใจนะครับและสำหรับวันนี้นะครับผมกระผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมไว้พบกันใหม่ใน อี พี หน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ